สวัสดีครับวันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะฮะผมเซลโจครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับผมเซลแนนครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้เราอยู่ในช่วงของ
อยากรีวิวครับผม
อยากรีวิวนะฮะรถที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งได้เห็นโฉมหน้าโฉมตากันไปเลยนะฮะก็คือรุ่น
ใช่เพิ่งเห็น
Isuzu Mu-X นะฮะแล้วก็
เป็นรุ่นอะไรอันนี้
เป็นเกรด RS
อ๋อท็อปสุดเลย
ท็อปสุดเลย
ครับผม
นะก็คือเกรด RS เนี่ยพี่แนนตอนนี้ก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวท็อปพิเศษ
ครับ อืม
พิเศษยังไงเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับวันนี้เราเอารถสีใหม่ด้วย
ได้ครับ ครับผม
มาโชว์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
มาแล้วฮะอันนี้ Isuzu Mu-X นะครับที่รอกันอยู่นะครับผมรุ่น RS นะเกรด
ครับ
RS นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปในรุ่นนี้นะครับคือด้านหน้าเนี่ยคือทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ดีไซน์ในส่วนของตัวฝากระโปรง
ครับ
นะครับยาวลงมากระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสี Black Chrome นะครับสำหรับรุ่น RS นะก็คือ
อืม
Black Chrome ทั้งหมดเลย
ครับ
นะแล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้ RS นะฮะแล้วก็จะมีแถบเขียวมะนาวแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ดูแบบเป็นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะฮะก็จะเป็นสี Black Chrome เหมือนกันนะครับก็จะมาทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่มัน สวยขึ้นและทำให้คมขึ้นผมมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าด้วยนะที่ร่วมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เนี่ยไฟหน้าเนี่ย
อืม
เขาจะออกแบบใน ก็คือคอนเซปต์การออกแบบก็คือ Dynamic Blade
ครับ
นะก็คือเหมือนกับเป็นคล้ายๆเส้นยาวๆนะไฟหน้านะเป็น LED ด้วยนะเป็น Full LED นะครับ by projector นะฮะ
อ๋อ ดูสปอร์ตดูหรูขึ้น
ใช่ตัวนี้ก็คือจะสวยขึ้นเลยแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยพี่แนนตัวนี้เนี่ย
ครับ
เขาจะทำเป็นสี Black Chrome หมดเลยคือตัว RS เนี่ยหลักๆเขาจะเน้นเป็นสี Black Chrome ก็คือสีดำดำเงา
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือชุดแต่งเนี่ยมันจะมาเป็นคอนเซปต์เดียวกันหมดเลยนะ
อืม
และที่สำคัญนะครับในส่วนของซุ้มล้อมีเพิ่มเติมให้แล้วนะครับก็คือเป็นตัวครอบนะซุ้มล้อนะครับเป็นโป่งซุ้มแบบนี้นะครับสี Black Chrome นะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงช่วงแก้มด้านข้างก็เป็นสัญลักษณ์เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นล้อแม็กอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะแต่ว่าก็มีลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาดูเนี่ยแล้วก็ชอบเพราะว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้นะตัว RS เป็นแม็กพิเศษจริงๆพิเศษยังไง Isuzu ไม่เคยทำล้อแม็ก แบบ5ก้านมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกที่
อ๋อ ปกติจะเป็นกี่ก้าน
เป็น6ก้าน
อ๋อก้านอ๋อลดก้านลงมา
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เป็น5ก้านนะครับแล้วสังเกตดูครับ คือก้านแต่ละก้านเนี่ยความคือดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นความสปอร์ตที่มากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับมันจะมีการโชว์พวกตัวดิสเบรกตัวอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปแต่งไปอะไรเนี่ยคือจะทำให้ดูสวยเลย
โอ้ดีเลย
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มาพร้อมกับขอบ20ด้วย
อืม
นะครับอันนี้ขับสนุกแน่นอน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูช่วงท้ายนิดนึงมีเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัดมานะฮะในส่วนของไฟท้ายนะครับ สังเกตดีๆ ไฟท้ายจะดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นนะในส่วนของแผ่นด้านท้าย เอาตั้งแต่ด้านบนเลยนะ ด้านบนตรงนี้จะมีความยาวมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดีขึ้นนะ ก็คือทำให้ ลู่ลมหรืออะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ถัดลงมานะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ อันนี้เป็น Full LED นะคือ LED ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเส้นไฟท้ายแดงยาวมาถึงนี่เลย อันนี้คือสวยนะฮะ
อืม
แล้วก็มีไฟเบรกไฟเลี้ยวนะ พวกนี้เป็น LED เหมือนกันนะ คือ LED แบบเต็มระบบเลยตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟ LED ครบนะ เป็น full option เลยนะครับ และที่สำคัญนะ คาดเอวท้ายมีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะครับ มีมาให้แล้ว จริงๆ คาดเอวท้ายแบบนี้คือดีไซน์แบบนี้ก็คือมันจะมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับผมก็จะดูสวยขึ้นโลโก้ย่อขนาดให้มีความเล็กลงนะทำให้ดูแบบมันมีดีไซน์ที่มากขึ้นนะดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ แล้วก็ดูหล่อกว่ารุ่นเดิมนะครับ และที่สำคัญถ้าเป็นรุ่น RS เขาจะมีโลโก้ RS ติดไว้ที่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นสี black chrome เหมือนกันนะ ในส่วนสัญลักษณ์พร้อมกับขีดสีเขียวนะตามคอนเซ็ปต์นะครับ diffuser ด้านล่างนะครับ อันนี้จะออกแบบให้มีเป็นตัวซี่ในการในเป็นสำหรับช่องลมนะฮะช่องลมผ่านได้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นสี black chrome นะฮะก็ทำให้ดูมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าภายในมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับไป นะครับ เรามาต่อกันในส่วนของภายในนะครับ สิ่งที่ภายในเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับรุ่น RS ก่อนนะฮะภายในเวลาเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยก็คือเป็นสีดำหมดเลยนะตั้งแต่ตัวเบาะนะฮะหลังคานะตัวนี้คือดำหมดเลยคอนโซลสีดำนะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะถ้าสังเกตดีๆนะเข้ามาเนี่ยจะเป็นเบาะดำมีด้ายสีเขียว นะการเดินด้ายต่างๆ ก็จะมาคอนเซปต์ RS และก็ที่หมอนรองศีรษะก็จะมีสัญลักษณ์เป็นโลโก้ RS ติดเอาไว้อยู่นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะครับ แผงคอนโซลนะครับ ก็ออกแบบตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ ตามคอนเซปต์เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าเป็นรุ่น RS จะมีไฟ Ambient Light ที่บริเวณตัวคอนโซลแบบนี้ด้วยสีแดงๆนะฮะ Ambient Light จะมีอยู่3จะมีอยู่นะฮะที่ คอนโซลและก็แผงข้างประตูด้วยนะครับ ก็จะเป็น Ambient Light สีแดง ถ้าเป็นรุ่น Ultimate จะเป็นสีขาวนะครับ เฉพาะข้างประตูนะฮะ แต่ว่า RS เขาจะมีเพิ่มในส่วนของคอนโซลเข้ามา ตัวนี้หน้าจอนะครับใหม่นะดีไซน์ใหม่ขนาด 9 นิ้วนะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคือสามารถที่จะเชื่อมต่อทั้ง iOS และก็ Android นะเชื่อมต่อได้เลยแบบไร้สายได้เลยนะครับ ถัดมานะฮะหน้าจอ MID ในส่วนตรงกลางนะครับ หน้าจอ MID ก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น ดิจิตอลนะครับกึ่งอนาล็อกนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีขนาด 7 นิ้วคือมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะในส่วนของหน้าจอ MID นะแสดงสถานะเชื่อมกับตัวหน้าจอกลางด้วย
อืม
หมายความว่าเวลาที่เราปรับตั้งค่าต่างๆครับเราสามารถที่จะปรับได้จากจอตรงนี้ได้เลยเพื่อความสะดวกนะครับปรับตั้งค่าตัวรถระบบ ADAS ต่างๆเราปรับได้เลยนะครับนะครับก็คือเราได้เห็นดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในไปแล้วนะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้นะฮะ Isuzu ของเราเนี่ยมีการเปิดตัวใหม่ขึ้นมาแบบนี้มันไม่ได้จบแค่ดีไซน์พี่แนน
ครับ ครับ อื ม มันมีอะไรเพิ่มเติมโจ้
ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจะมาอันดับแรกเลยคือ1กล้อง360องศา
ครับ อ๋อ
ของเรามาแล้วนะของเรามาแล้ว
มาครบหมดแล้วสำหรับ
ครบหมดแล้ว360เท่านั้นยังไม่พอนะไม่ใช่แค่รอบคันนะพี่แนนแสดงภาพใต้ท้องรถได้ด้วย
ครับ ให้เราดูใต้ท้องรถไปเพื่ออะไร
ก็เวลาที่เราอาจจะอย่างเช่นเราเดินทางในพื้นที่ที่ถนนไม่ดีเราอาจจะต้องดูว่าเวลาที่เราวิ่งผ่านเนี่ยมีหินมีหลุมมีบ่ออะไรไหม
อ๋อ เผื่อไปเหยียบอะไรเข้า
ถูกต้องอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะในสำหรับบุคคลที่ใช้งานเกี่ยวกับทางที่แบบ
อืม อ่าอ๋อทางไม่ค่อยดีเนาะ
บ่อยๆทางไม่ดีบ่อยๆแบบนี้ใช่นะครับอันนี้คือกล้อง360องศาและที่สำคัญคือการทำงานของกล้องเนี่ยเราเสถียรและชัดมาก
ครับ ครับ
นะครับส่วนที่2นะฮะ เป็นระบบ ADAS ที่เพิ่มขึ้นตอนนี้รถยนต์
อืม
Isuzu ของเราระบบ ADAS ของเรามีถึง17ระบบละ
17ละ
ซึ่งเยอะสุดในตลาดนะตอนนี้
เมื่อก่อน ตอนนี้เท่าไหร่
เมื่อก่อนมันจะมีอยู่ประมาณ14ระบบ
โหเปลี่ยน17ละ
เพิ่มมา
โห
อีก3ระบบเลย
เยอะจัด
เยอะจัดเลยตอนนี้นะต่อมามีอะไรอีกสุดท้ายเลยที่ผมชอบนะพวงมาลัยไฟฟ้าและในรุ่น
อืม ครับ
Ultimate และ RS
อืม
พวงมาลัยไฟฟ้าคือเบามาก
ใช่
แต่เวลาขับด้วยความเร็วสูงไม่ต้องกังวลว่ามันจะส่ายหรือเปล่าเพราะว่าระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยมันจะควบคุมนะโดยเทคโนโลยีด้วยนะครับหมายความว่าเมื่อรถมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยหรือระดับน้ำหนักมันจะปรับตามความเร็วที่เราใช้นั่นหมายความว่าขับเร็วนิ่งแต่
อ่า นิ่งเลย อืม
จอดรถหรือขับช้ามันจะเบา
อ๋อ
อันนี้ช่วยได้เยอะนะอันนี้คือค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ
ครับ
ถ้าใครที่สนใจรถยนต์ Isuzu อยากจะให้เข้ามาทดลองขับก่อน
ครับ
ขั้นตอนการทดลองขับทำยังไงบ้างพี่แนน
ก็เข้ามาหาเราเลยก็ได้หรือไม่ก็บางทีก็อาจจะโทรมาก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็มีการนัดคิวว่าอาจจะ test drive หรือบางทีถ้าอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยสามารถโทรบอกได้นะครับผมจะได้เอารถอะไป test ให้ถึงบ้านท่านเลยก็ได้เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับผมก็คือตอนนี้เรามีรถโชว์พร้อมกับรถ
ครับ
test drive พร้อมแล้วนะครับก็คือสามารถนัดหมายล่วงหน้ากันก่อนได้เลยจริงๆแนะนำให้นัดก่อนเพราะว่าเราจะได้เตรียมรถไว้ให้
ใช่ครับ ครับ อืม ใช่
นะครับเราจะได้ดูคิวดูอะไรไว้ให้กับทางลูกค้าเนาะเข้ามาเราจะได้ test ได้เลย
ใช่เพราะว่าบางทีแบบว่ามีลูกค้าท่านอื่น
นะครับ
test บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูเวลานิดนึง
ถูกต้อง ก็คือตอนนี้มีลูกค้าเข้ามา test กันอย่างต่อเนื่องเลยนะเราจะได้เช็คคิวกันให้นะครับก็คือสามารถติดต่อมาที่ทางช่องของเราได้เลยนะเพื่อทำการนัดทดสอบขับก่อนนะครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ขับไม่ชอบไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าชอบแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าลดราคาขนาดนี้ต้องทดลองขับก่อนถึงจะดีนะฮะในส่วนของโปรโมชั่นเดี๋ยวให้พี่แนนแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ ตอนนี้เราจัดแคมเปญอยู่นะครับ จะเป็นตัวดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ 1.99 นะครับ เป็นแคมเปญของตัว Isuzu Leasing ของเราเลยนะครับผม ครับ
นะฮะก็คืออันนี้ดอกเบี้ยต่ำเลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครที่มีสิทธิพิเศษอื่นๆนะเดี๋ยวเราชี้แจงกันเป็นเคส
ใช่ครับ
by เคสอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก็จะมีแต่ละไฟแนนซ์นะที่เขามีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมใช่นะฮะก็เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ
ใช่ ครับผม ใช่ ต้องดูอาชีพด้วย อืม ได้ครับ
EP นี้นะเราจะจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้า
ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูภาพกล้อง 360 กันดีกว่าว่ามันชัดขนาดไหนแล้วมันดูมุมมองไหนได้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
อ่า ว่าเป็นยังไง ได้เลย ครับ
EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ